สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็พาเข้าสวนเกษตรของพ่อสาลีจ้า มาเบิ่งเนาะค่ะว่าพ่อสาลีเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ค่ะตอนนี้ อันนี้ก็คือเป็นบ่อกบของพ่อสาลีเนาะค่ะ เป็นบ่อที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่จ้า ตอนนี้ก็เป็นโครงการการเลี้ยงกบนั่นล่ะจ้า นี่ค่ะ กบก็กำลังใหญ่เลยจ้า เอามาเลี้ยงได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ส่วนด้านนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เอากระท่อมขึ้นมาจากน้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นเตรียมพื้นที่ไว้เพื่อที่สิได้เลี้ยงแหนแดงนั่นล่ะจ้า เอาขี้งัวลงมาใส่ให้แล้ว ปรุงน้ำให้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็คงจะต้องปล่อยแหนแดงไว้ในนี้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าเฮาสิใช้แหนแดงในการเลี้ยงไก่ไข่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีประโยชน์แฮงเนาะค่ะ ในการเลี้ยงไก่ไข่ มันก็เฮ็ดให้ไข่ของไก่ออกไข่มาหน่วยใหญ่เนาะค่ะ ฟองใหญ่ๆ เพราะว่าเอาเข้าไปขาย มีลูกค้าเพิ่นบอกมาแนะนำมาแหมค่ะว่า ไข่ไก่จากฟาร์มของพ่อสาลีนี่ ไข่หน่วยใหญ่ดีเนาะค่ะ ถ้าเทียบกับตลาดแล้ว ราคานี่ก็ถือว่าเหมาะสมดีเนาะค่ะ ช่วงนี้ราคาไข่ก็กำลังแพงเลย เข้าสวนมาด้านนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะก็เป็นน้ำที่พ่อสาลีปล่อยใส่ต้นกล้วยไว้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าต้นกล้วยขาดน้ำ เราก็ต้องปล่อยน้ำใส่ต้นกล้วยไว้แล้วล่ะจ้า อันที่เห็นขาวอากลากอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะพี่น้อง พ่อสาลีเพิ่นห่อบักฝรั่งกิมจูเพิ่นไว้เนาะค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่เพิ่นก็ออกดอกออกผลหลายก็ต้องห่อไว้ค่ะพี่น้อง ห่อนำก็บ่ทันดอกค่ะ มันหลายแฮงเนาะค่ะ ก็อันใดห่อได้ก็ห่อ อันใดห่อบ่ได้ก็คือต้องตัดทิ้งไปแน่เนาะค่ะ สำหรับฝรั่งกิมจู ห่อแล้วแล้วก็ต้องตัดดากถุงพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เดี๋ยวน้ำสิเข้าไปขังในถุง มันก็สิเฮ็ดให้บักอันฝรั่งเพิ่นนี่สิเน่าเนาะค่ะ เทคนิคดีๆ โดยเฮาบ่ต้องใช้งบประมาณหลาย ก็คือใช้ถุงพลาสติกบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ห่อได้คือกันเนาะค่ะ กันแมงกันหนอนบ่ให้เข้าไปกิน อันนี้ก็คือใบแมงลักจ้า ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ดีบ้านเฮานั่นล่ะจ้า ปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะ เหลือกินก็จั่งเอาไปขายนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศด้านในสวนเกษตรของพ่อสาลีก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบหนึ่งอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังดีอยู่เด้อค่ะพี่น้องที่มันยังบ่รกเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็ต้องดูแลสวนเกษตรของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาใจใส่ของเพิ่นดีอยู่ดอกค่ะ นี่ค่ะ แนมไปไสก็แปนหูแปนตา เพิ่นก็กำลังปลูกพืชใหม่ๆขึ้นมาทดแทนกันเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นบักเขือหรือว่าสิเป็นบักพริกเนาะค่ะ เพราะว่าบักพริกกับบักเขือมันได้อายุของมันแล้ว มันก็ตายแล้วค่ะพี่น้อง เฮาเก็บผลผลิตออกไปขายก็ได้หลายคักแล้วเนาะค่ะ ทีนี้เฮาก็ต้องปลูกต้นใหม่ขึ้นมาทดแทนนั่นล่ะจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ เข้าสวนมาก็บ่ได้เข้ามาซื่อๆเด้อค่ะ ต้องเข้ามาตัดผักไปขายพร้อมจ้า เพราะว่าผักอยู่บ้านหรือว่าอยู่ร้านค้าของพ่อสาลีมันเบิดหรือว่ามันเหลือน้อยลงมาแล้วเนาะค่ะ ก็ต้องเก็บผักไปเติมกันจ้า ผักนี่ก็ขายดีเด้อค่ะพี่น้อง ขายได้ทุกมื้อเนาะค่ะ ผักเจ้าของปลูกเอง เหลือจากกินก็เอาไปขายคือพ่อเพิ่นบอกนั่นล่ะจ้า อันนี้ก็เฮาก็เหลือกินแล้วเนาะค่ะ ก็เลยต้องตัดเอาไปขาย เพราะว่ามันกำลังงามค่ะพี่น้อง อัวรัวอยู่ผักอีตู่ดีเนาะค่ะ นี่จ้า ก็คือภาพบรรยากาศด้านหน้าของสวนเกษตรของพ่อสาลีเนาะค่ะ เพิ่นก็กำลังดันดินขึ้นมาเพื่อที่สิปลูกของเพิ่มนั่นล่ะจ้า อันนี้ก็คือต้นบักนาวเนาะค่ะ ที่แม่เก๋เอาไปทาบกิ่งมาจ้า ก็เป็นการตอน คันเว้าบ้านเฮาก็คือตอนกิ่งเพิ่นนั่นล่ะจ้า เอามาปลูก เพิ่นก็กำลังออกหน่วยดกดกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนนั้นทาบกิ่งมาเจ็ดต้น ตอนนี้เหลืออยู่สี่ต้นค่ะพี่น้อง มันตายไหมคะ อันนี้ก็เป็นไก่บ้านเนาะค่ะ พ่อสาลีเพิ่นก็เลี้ยงไก่บ้านไว้พร้อม ก็คือปล่อยเป็นธรรมชาติเลย ก็คืออ้อมแค่ไว้ ให้เพิ่นหากินในป่ากล้วยแบบนี้ล่ะจ้า เพื่อที่ว่าจะบ่ได้ไปทำลายของที่เฮาปลูกด้านในนำเนาะค่ะ ค่ะ สิขังไว้ในคอกมันก็สิพื้นที่มันแคบไหมค่ะ ก็เลยปล่อยให้เพิ่นได้ย่างแบบนี้ล่ะจ้า เกษตรที่พ่อสาลีได้เฮ็ดไว้อยู่นี่ก็คือเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อ ตามในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นสอนไว้เนาะค่ะพี่น้อง แม่เก๋เชื่อว่าความฝันของหลายๆ คนก็คือการกลับมาบ้านเฮาเพื่อที่จะมาเฮ็ดเกษตร การปลูกของพอได้อยู่ได้กิน บ่ต้องดิ้นรนกับคนในเมืองเนาะค่ะ วิถีอีสานของคนบ้านเฮาอยู่แบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆ ก็สบายแล้วล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็เอาภาพบรรยากาศสวนเกษตรของพ่อสาลีเนาะค่ะ มาฝากพี่ฝากน้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของแม่เก๋นำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ